สวัสดีครับพี่น้องครับ เริ่มแล้วครับ อาชีพเก่า <laughs> อาชีพเก่ากับพนักงานใหม่ <laughs> โอ้โหเฮ็ดมืออาชีพเลยครับไรเฟิล
เคยแกไปขายดู
เมื่อแน่เรียนจบอาจจะเปิดกิจการเลยก็ได้แล้วนะครับ ได้ความรู้ไปเยอะเลย แยกพลาสติกแยกเหล็กแยกทองแดงกันครับทยอยเฮ็ดไปพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆคนครับเริ่มทยอยโทรมาบอกให้ไปเอาของแล้วมื้ออื่นก็น่าที่ได้ไปเอาแอร์อยู่อ่าบ้านข่าวแล้วก็น่าที่ได้ไปซื้อรถมอไซค์หลายๆคันกับเหล็กครับอยู่ทางหนองมะแดงน่าจะได้เอารถหกล้อไปนี่ครับรถประจำตำแหน่งฤดูกาลนี้ครับกระดาษเปียกงามครับอืมอย่างนี้เกี่ยวหญ้าไปหัวอยู่เนี่ยครับ ก็ก๊อกน้ำอันที่แตกนั่นอันของปูเตี่ย
เอ๊ะ
อันเดินไปหา ปูเตี่ย
แจกมึงนี้
ว่าอันที่แตกอยู่มุมน่ะเรียกว่าเครื่องตัดหญ้าน่ะ
อันนั้นท่อนั่นวะ
ท่อของไปปู
น้าบอกมาหดต้นไม้
โอ้
ตัดออกแล้วอันนั้นแล้ว ปิดเอาหูปิดมันแล้ว
บัดแรกไรเฟิลก็ยังบ่ทันได้รู้ครับอันใดทองแดงอันใดปีเนียมตอนนี้เริ่ม รู้แล้วครับ <laughs> ทองแดงครับปริมาตรสำคัญ แต่ทองแดงจีหนักกว่าอ่า ถึงจะเป็นสีเดียวกัน สีเดียวกันก็สร้าง เอ้าแสดงว่าอันพัดลมมันยังยังบ่ทันได้มีมีเนียมเลยตัวน่ะ
ยัง
เห็นบ่ พัดมีเนียมมีแต่อันนั้น
นั่น
อันใหญ่ๆจังยังบ่
ขอบมันอย่างเงี้ย
แยกออกให้มีทองแดงกับเหล็กหนาครับ เดี๋ยวก้อนก้อนไปหมอลำนี่ก็ซื้อรถมาตัดอยู่ หกเจ็ดคันเนี่ย มอไซค์ห้างตะกี้กันหลายครับอยู่เนี่ย แกอะไรอย่างเดียวครับ มีทองแดงก็เหลือแต่เฮ็ดโซลาร์เซลล์นะครับ เล็กน้อยๆก้อนเข้าตู้ ผู้ใดมีของห้างอยู่บ้านหลายๆโทรเอิ้นได้ครับ ตู้เย็นเครื่องซักผ้า ถ้าบอกใครเล่นไปเอาให้ได้ก็ ที่เล่นไปให้ครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์ของพื้นที่เก็บของไม่อยู่ครับ เพราะตอนนี้มันเต็มไปด้วยแต่ <laughs> ครับ พออยู่บ้านรับจัดงานศพครับ นะ ออกบ่ โอ้โอ้บอก อ้าวว่า ครับขนของขึ้นแล้วครับ เปิดเลยวะ อู้ ได้หลายแล้วเว้ย เออ เออ หาพัดล้มนี่แหละมามาเล่นบัดเนี่ย มันเลยเว้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่มันเป็นมิเนียมน่ะ ว่าที่เป็นทองแดง ไรเฟิลเริ่มมันแล้วไรเฟิล เคลียร์ของจัดสถานที่ร้านดีๆก่อนครับ ทางอีเวทเปิดแบบเต็มตัว เขาปูร้อยยางไว้เดี๋ยวนี้ เขาที่จัด เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไอ้มาเดี๋ยวไปจังไปจัดอันนั้นกันเนาะ ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากท่านนี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ